สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้ก็น้องตองก็จะกินข้าวแลงนะครับ FC น้องตองก็กินข้าวแลงอยู่นะครับ กำลังหิวนะครับ FC <laughs> กินแบบยังไม่ได้พูดไม่ได้จาเลยนะครับ FC แล้วนี่ก็กินกับปลากระป๋องแล้วก็ต้มมาม่านะครับ มาม่าอะไรเนาะ
มาม่าน้ำใส
มาม่าอะไรนะ
มาม่าน้ำใสค่ะ
อ๋อ มาม่าน้ำใส
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้น้องตองก็จะพา FC ทุกท่านมากินข้าวด้วยนะคะ เชิญ FC ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ
กินข้าวกับอะไร
ปลากระป๋องแล้วก็มาม่าแล้วก็อะไรกระถิน
ผักกระถิน เราเรียกว่าผักกระถินหรือว่าผักเกษตร นี่นะครับ
ไม่เคยกินตัวเล็กนะ
กินเลย ผักกระถิน ผักเกษตร นี่นะครับ ก็น้องตองก็กินข้าวอยู่นะครับ นี่นะครับ ดูก่อน ปลากระป๋อง แล้วก็มาม่านะครับ มาม่าน้ำใสน้องตอง โอ้ย เส้นยาวจังเลย <laughs> โอ้ย โอ้ย นั่งกิน นั่งกินแบบนั้นเลยเหรอ กินดีๆ ดีๆ นะ เดี๋ยวมันเข้าตา นี่นะครับ เส้นมันยาวนะครับ ไม่ได้ตัดนะครับ เพราะว่ามันตัดยากนะครับ เส้นอันนี้ เส้นมาม่าน้ำใสนะครับ FC ครับ วันนี้ก็น้องตองก็กินข้าวแล้วนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ให้น้องตองกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างยังไม่ทันกินนะครับ FC เพราะว่าลุงหว่างยังจะทำหน่อไม้อยู่นะครับ จะทำหน่อไม้ เดี๋ยวจะให้ดูหน่อไม้นะครับ FC ตอนที่ลุงหว่างจะทำนะครับ จะล้างก่อนนะครับ FC แล้วก็ให้น้องตองกินข้าวก่อน กินข้าวอร่อยอร่อยเลย น้องตองนี่
อร่อยมากเลยนะคะ FC ทุกท่าน เชิญ FC ทุกท่านมากินกับข้าวกับน้องตองนะคะ เชิญอีกรอบหนึ่งนะคะ
นั่นแหละ น้องตองก็ชวน FC อีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อว่า FC ท่านใหม่จะเข้ามา เดี๋ยว FC ใหม่จะว่าน้องตองไม่ชวนกินข้าว
ใช่
อันนี้ก็น้องตองก็ชวน FC ใหม่ FC เก่าทุกคนนะครับ ก็มากินข้าวกับน้องตอง ตอนนี้ก็มันมืดแล้วนะครับ FC มืดอยู่นะครับ มองไปทางไหนก็มันมืดนะครับ ก็ฝนก็ตกด้วยนะครับ FC
ฝนตกแรงอยู่ตอนแรก
ฝนตก ฝนตกตกตกหยุดหยุดนะครับ ก็ให้ FC ชมน้องตองกินข้าวก่อน
กินข้าวกับมาม่าแล้วก็
วันนี้ก็ <laughs> กินข้าวกับมาม่าอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่นะครับ กินข้าวกับมาม่าอร่อย น้องตองบอกว่าอร่อย
อร่อยอร่อย
กินข้าวกับมาม่าอร่อย โอ้ยพ่อ ก็ยังทำอะไรไม่เสร็จอยู่ก็ให้น้องตองกินข้าวก่อนเพราะว่าน้องตอง รอกินข้าว
ค่ะ
ก็ลุงหว่างก็ทำ หน่อไม้ยังไม่เสร็จนะครับ หน่อไม้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก็จะล้างหน่อไม้อีกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะล้างหน่อไม้ เดี๋ยวชมน้องตองกินข้าวไปเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวลุงหว่างจะตักน้ำมาใส่กระมังไว้อีกก่อน ให้น้องตองคุยกับ FC ไปด้วยกินไปด้วย
นี่นะคะ เราก็กินกับ มากเลย ก็กินหรือเปล่า
น้องตองหิวข้าว
เรียกว่าผักเกษตรดีกว่านะคะ
น้องตองหิวข้าวแล้วกินข้าวค่ำ กินข้าวค่ำ
หนูหิวข้าวหนูก็เลยกินข้าวค่ำหน่อย เพรา
เพราะว่าพ่อกำลังจะทำหน่อไม้
ะว่าทำไมพ่อถึงรู้ว่าหนูหิว หนูไป ยืนดูพ่อทำนะคะสิ อยู่ดีๆท้องหนูก็ร้องโจกเลยนะคะ
กินเยอะๆเด้อ
อร่อยอร่อยนะคะทุกท่าน กินเยอะๆจะได้มีแรง เหมือนเขาว่าเลยใช่ไหมคะลูซี่ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง นี่นะคะ
น้องตองพูดอะไร
หนูบอกว่า เหมือนกับคนที่เขาพูดนะคะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะซี
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับน้องตองบอกว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องก็ต้องกินให้เยอะๆเดี๋ยวจะมีแรงเดิน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ FC จำคำน้องตองไว้เด้อทุกคนเด้อ <laughs> ไปไหนมาไหนก็ต้องเอาท้องไปด้วยแล้วก็เราก็ต้องมีเสบียงอาหารด้วยเด้อ เพราะฉะนั้นต้อง คำว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เพราะว่าเดี๋ยวเราหิว
เดี๋ยวเราหิว ถ้าหิวแล้วถ้าเราไม่มี อะไรไว้ในท้องเราก็จะ ไปต่อไม่ได้เมื่อย
ใช่
มันเมื่อยมันเหนื่อย กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องแหละ ก็ถูกของน้องตองพูดแหละนี่ขนาดพ่อก็กำลังจะหิวแล้ว กำลังจะหิวสงสัยจะได้กินข้าวก่อนแล้วก็จะไปทำ หน่อไม้ ต่อ
กะละมังใหญ่
กะละมังเนาะเต็มใส่กะละมังแล้ว เดี๋ยวพ่อก็จะ ไปให้ FC ดู FC ดูหน่อไม้ของพ่อหามาวันนี้ สวยๆ งามๆ ขาวๆ เลย หน่อไม้
ใช่
หน่อไม้เอามากระสอบหนึ่ง
โอ้โห
จะเอามาทำหน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ส้มเอาไว้แกงใส่ปลา แล้วก็ใส่กบใส่เขียดใส่อะไรก็ได้ ใส่ไก่ใส่ทุกอย่าง
หนูไม่เคยกินหน่อไม้ส้ม
ก็น้องตองยังไม่เคยกิน ก็
ป้าเคยกินเหรอ
เคยกินอร่อย ตอนนั้นคุณแม่ทำไว้ น้องตองก็ยังไม่เคยกินแล้ว เพราะว่าน้องตองยังเล็กอยู่ ตอนนั้น เดี๋ยวต่อไปจะได้กิน แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ อร่อย อร่อย หน่อไม้ส้ม แกงใส่ปลาใส่ผัก
ถ้าอร่อยติดปากหนูหนูจะกินตลอดเลย
<laughs> อร่อยติดปากแน่ๆแหละ พ่อทำ ฝีมือพ่อ บ
ฝีมือเชฟคุณพ่อ
อกว่า บอกว่ายอดเยี่ยม <laughs> ฝีมือพ่อยอดเยี่ยม
ต้องพูดคำเดียวกันว่ายอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยม <laughs> ต้องพูดคำเดียวว่ายอดเยี่ยม อันนี้ก็น้องตองก็กินนานแล้วนะครับ FC เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ FC ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่างน้องตองนะครับ มากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ